สวัสดีครับมาอยู่ในเรื่องของ การหารของเลขยกกำลังนะครับการหารกันของเลขยกกำลังนะครับ มาต่อในข้อที่12เลยนะครับเลขยกกำลังหารกัน2ยกกำลัง10หารด้วย8ทีนี้ครับ มีปรากฏ8ที่มันไม่ใช่เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ เพราะนั้นครับต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ2ยกกำลัง10หารด้วย8นักเรียนต้องหาร8เปลี่ยน8นะครับ เปลี่ยน8เนี่ยให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนนะครับคุณครูได้สอนไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับหรือ นักเรียนจะ ไปดูจากเลขยกกำลังน่ารู้ก็ได้นะครับคุณครูให้ไว้แล้วว่าเนี่ยเห็น8ปุ๊บนักเรียนสามารถตอบได้เลยว่ามันคือ2ยกกำลัง3นั่นเอง นะครับ2ยกกำลัง3เดี๋ยวครูคิดให้ไวๆให้ดูนะครับคิดแบบไวๆให้ดูในกรณีที่นักเรียนจำไม่ได้ว่า8เนี่ยมันคือ2ยกกำลัง3จะมีวิธีการหาแบบนี้ หารสั้นครับนำ8มาหารสั้นวิธีการหารหารด้วยจำนวนเฉพาะที่ต่ำที่สุด ก็คือ2 4 8 หารต่อครับ2 2 4 สุดท้ายมันจบที่จำนวนเฉพาะเลิกทำ จบที่จำนวนเฉพาะเลิกทำจากนั้นดูครับว่าหารแล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็น2 3ตัวก็กลายเป็น2ยกกำลัง3นะครับแบบนี้เด็กๆไปทบทวนดูนะครับการเปลี่ยนจำนวนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ หรือไปดูเลขยกกำลังน่ารู้ก็ได้ครับเห็น8ปุ๊บตอบได้แล้วมันคือ2กำลัง3นะครับทีนี้สบายแล้วครับเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเท่ากันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมา ลบกัน นะครับเป็น2ยกกำลัง10ลบ3นะครับ ลบกันก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง7ตอบได้เลยครับข้อนี้ตอบ2ยกกำลัง7ตอบ2ยกกำลัง7นะครับเนาะสบายๆนะครับถ้าเราเปลี่ยนจำนวนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะได้ สบายๆไปต่อนะครับข้อที่13ข้อที่13นะครับ625หารด้วย5ยกกำลังลบ2นะครับแบบนี้ก็ไม่ต้องตื่นตกใจ625หารด้วย5ยกกำลังลบ2หารด้วย5ยกกำลังลบ2ทีนี้ครับเอาเจอแล้ว625แบบนี้ นะครับถ้าใครจำเลขยกกำลังน่ารู้ที่คุณครูเคยให้ไว้ได้เนี่ยเห็นปุ๊บตอบปั๊บเลยครับว่า625เนี่ยมันคือ5ยกกำลัง4 นะครับมันคือ5ยกกำลัง4แต่ทีนี้คุณครูครับผมจำไม่ได้ครับมีวิธีการอย่างไร นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าของครูได้นะครับในการเปลี่ยน จำนวนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะแต่พิเศษครับครูจะคิดแบบไวๆให้ดู625ครับเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังยังไง หารสั้นครับเอาอะไรมาหารเอาจำนวนเฉพาะที่ต่ำที่สุดที่สามารถหารได้ลงท้ายด้วย5ใช้5หารเลยครับ5 1 5หารแล้วเหลือ125ไปหารดูนะครับ ลงท้ายด้วย5เอา5หารต่อครับได้25เอา5หารต่อครับ5 5 25จบที่จำนวนเฉพาะคือ5ดูครับผลลัพธ์มี5อยู่ทั้งหมด4ตัวตอบ5กำลัง4แบบนี้นะครับไปทบทวนดูนะ แบบนี้ครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสบายเลยครับหวานเลยครับเป็นเลขยกกำลังที่ หารกันถูกไหมแล้วมีฐานทำไมกันด้วยเท่ากันนักเรียนก็นำเลขชี้กำลังมาลบกันตัวลบติดลบระวังเด้อ เป็น4ลบด้วย ลบ2ถูกปะลบ2แบบนี้ ดูดีๆนะครับลบสีแดงมาจากอะไรครับลบสีแดงมาจากหาร นะครับมาจากหาร เนาะมาจาก เลขยกกำลังที่หารกันนะครับส่วน ลบ2สีดำลบสีดำตรงนี้มันมาจากจำนวนลบ นะครับ ทีนี้ก็ทำต่อครับ ลบชนลบก็กลายเป็นบวกก็เป็น4บวก2นะครับก็กลายเป็น5ยกกำลัง6นะครับ5ยกกำลัง6ตอบนะครับ5ยกกำลัง6ยกกำลังเลขคู่แบบนี้ตอบได้2แบบถูกไหมหรือลบ5ยกกำลัง6ก็ได้ นะครับมีค่าเท่ากัน ไปต่อในข้อที่14ครับโอ้ยข้อที่14มีตัวองค์ตัว n อะไรด้วยเนี่ย ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจ3ยกกำลัง 5n หารด้วย3ยกกำลังลบ 2n เมื่อ n เป็นจำนวนใดๆก็ไม่ต้องตกใจครับมันเป็นเลขยกกำลังที่หารกันแล้วมีฐานทำไมกันครับ มีฐานเท่ากันนักเรียนก็นำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน มาลบกันนะครับนำเลขชี้กำลังมาลบกัน3ยกกำลังลบ 2n แบบนี้ ก็3ยกกำลัง 5n ลบที่มาจากการหารกัน นะครับลบด้วยลบ 2n ใส่วงเล็บด้วยลบ 2n ข้อควรระวังมากๆเลยนะครับคุณเน้นย้ำมากๆเลยบางคนเห็นว่าลบเนี่ยเขียนเป็น 5n ลบ 2n เนี้ยผิดเลยนะ ผิดเลยนะครับ ทำต่อครับสบายๆครับทำใจสบายๆ จะเป็น3ยกกำลัง 5n ลบชนลบกลายเป็น บวก 2n แสดงว่าเท่ากับ3ยกกำลัง 5n ครับ 5n ยังไงเวลาบวกที่มีตัวแปรติดอยู่นักเรียนบวกเพียงแค่ ตัวเลขด้านหน้าพอครับเพราะตัวแปรเป็นตัวเดียวกัน ตัวแปรเป็นตัวเดียวกันนักเรียนบวกแค่ ตัวเลขด้านหน้าตัวแปรพอนะครับบวกกันเป็น5เพราะฉะนั้นครับข้อนี้ก็ตอบ3ยกกำลัง 5n นั่นเอง นะครับมีตัวแปร n ก็ไม่ต้องตกใจครับ มีตัวแปร n ก็ไม่ต้องตกใจก็ค่อยๆทำไป นะครับ สวัสดีครับต่อในข้อที่15นะครับเอาละโอ้โหทำไมเลขทรหดขนาดนี้800ส่วน100นะครับทั้งหมด99ส่วนยกกำลัง99หารด้วย800ส่วน100ยกกำลัง88โอ้โหทรหดเหลือเกินแบบนี้ครับเห็นแล้วมันขัดใจเด็กๆจะสามารถตัดให้เป็นเหลือแค่8ก็ได้นะครับเหลือแค่8ก่อนก็ได้เนาะ หรือนักเรียนจะขยันรวมก่อนก็ได้นี่แล้วแต่นักเรียนนะครับแล้วแต่นักเรียนเลย ทีนี้ครับเริ่มเลยนะครับ800ส่วน100ยกกำลัง99เศษส่วนนะครับอย่าลืมนะเขียนคลุมนะครับเขียนคลุมให้ถึงตัวส่วนนะครับ ก็เป็น800ส่วนด้วย100ยกกำลัง88คุณครูขอตัดให้เหลือเพียง8พอครับ8ยกกำลัง99หารด้วย8ยกกำลัง88ถามว่าทำไมเหลือ8ครับ100ตัดโชะโชะ100ตัดโชะเหลือ8 8แบบนี้ครับเลข หนูจะเห็นว่า8มันไม่ใช่ฐานเป็นจำนวนเฉพาะ หนูจะเปลี่ยนแปลหนูจะแปลอะไรล่ะหนูจะเปลี่ยน8ให้เป็น2ยกกำลัง3และยกกำลัง99แบบนี้ก่อนก็ได้ หรือนักเรียนจะ หาผลลัพธ์มาก่อนก็ได้แต่แนะนำนะครับหาผลลัพธ์มาก่อนนะครับเราค่อยเปลี่ยน8เนี้ยให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ทีนี้ก็สบายๆครับ8ยกกำลัง99ลบ88อันนี้น่าจะคล่องแล้วนะครับเพราะว่าอะไร เป็นเลขยกกำลังที่หารกันมีฐานเท่ากัน มีฐานเท่ากันให้นำเลขชี้กำลังมา ลบกัน99ลบ88ครับเหลือ เหลือเท่าไหร่11นะครับเหลือ11จากนั้นก็เป็นกระบวนการแก้ปัญหาครับทำอย่างไรเอ่ย8ถึงจะเปลี่ยน8ให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะข้อก่อนหน้านี้คุณครูเคยทำให้ดูแล้วนะครับหรือเด็กๆจำได้ว่า2ยกกำลัง3เนี่ย มันคือ8นะครับไปตรวจสอบจากเลขยกกำลังน่ารู้ที่คุณครูเคยให้ไว้นะครับ ทีนี้มาต่อครับเอาละใช้ความรู้เก่าเลขยกกำลังซ้อนกันแบบนี้ เลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้นะครับเลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้ให้นักเรียนนำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน มาคูณกันก็เป็น2ยกกำลัง3คูณ11ขอเขียนละเอียดเลยนะครับข้อนี้ คูณ11เลขชี้กำลังซ้อนกันให้นำเลขชี้กำลังนั้นมาคูณกันนะครับ ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง33นั่นเองนะครับโจทย์มโหฬารมหาศาลอลังการบานตะไทยมากแต่ตอบเป็น2ยกกำลัง33เพราะฉะนั้นครับข้อที่15นี้ตอบ2ยกกำลัง33นะครับ โอเคไปดูข้อที่16ต่อครับ ข้อที่16นะครับ โจทย์บอกว่าลบ40ยกกำลัง500หารด้วย ลบ40ยกกำลัง439แน่นอนครับว่าเด็กๆเห็นแล้วว่า40ไม่ใช่เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ ถูกไหมไม่ใช่เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสครับตอนนี้มันหารกันนักเรียนหาผลลัพธ์มันมาก่อน หาผลลัพธ์มันมาก่อนเพราะว่าฐานมันเท่ากันถูกไหมครับ ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยก็เป็นลบ40ยกกำลัง500ลบ439นะครับลบกันได้เท่าไหร่ ลบกันเท่าไหร่ก็เป็นลบ40ยกกำลังอะไรเอ่ย ยกกำลัง61 61ทีนี้แล้วเราจะต้องเปลี่ยนลบ40นะครับลบ40ให้เป็น เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะแต่อันนี้มันยกกำลังเลข คี่นะครับยกกำลังเลขคี่เปลี่ยน40เนี่ยเปลี่ยนอย่างไรดีเปลี่ยนง่ายๆขอเปลี่ยน ให้เป็นแบบนี้ก่อนครับ40ยกกำลัง61มาเป็นแบบนี้ได้ไงมาจากข้อสังเกตนะครับมาจากข้อสังเกตสามารถแยกดึงลบมันออกมาข้างนอกได้เลย นะครับจากเดิมทีที่ฐานเป็นลบ40เปลี่ยนเป็นลบของเลขยกกำลังตัวนี้นะครับก็จะเป็นลบ40เฉยๆจากนั้นนักเรียนทำยังไงครับเปลี่ยน40เนี้ยให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ เปลี่ยนอย่างไรทบทวนนะครับทำอย่างไวๆให้ดูนะครับอยากดูแบบละเอียดย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของครูที่ทำไว้ ใน playlist นี้นะครับ 40ลงท้ายด้วยเลขคู่แบบนี้ใช้2หารเลยครับ2 2 4แบบนี้ใช้2หารต่อครับ2 1 2ใช้2หารต่อครับ2 5 10จบที่จำนวนเฉพาะเลิกทำแค่นี้ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่า40ของเรานะครับ40ของเรา สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ครับ40ของเรา40ของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น2คูณ2คูณ2คูณ5ได้ นะครับก็เปลี่ยน ลบ40ถูกเปลี่ยนเป็น2คูณ2คูณ2คูณ5ทั้งหมดยกกำลัง61เปลี่ยน40ให้อยู่ในรูปการคูณ ของจำนวนเฉพาะแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บทำอย่างไรต่อทำอย่างไรต่อจำได้ไหมจำได้ไหม เราสามารถทำไมครับกระจายเลขชี้กำลังทำไมได้ ไปทีละตัวได้สามารถกระจายเลขชี้กำลังไปทีละตัวได้ก็กระจายเข้าไปครับ ลบอยู่เหมือนเดิมนะครับกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปครับเป็น2ยกกำลัง61คูณ2ยกกำลัง61อ่ะบางคนบอกครูครับ2ยก2เยอะแยะเลย ผมขอรวม2ก่อนได้ไหมผมขี้เกียจเขียนเหมือนครูตะเกียบครับครูเริ่มขี้เกียจเขียนแล้วนี่ครับผมเห็นว่าเนี่ยครับมี2 3ตัว ผมขอเขียนเป็น2ยกกำลัง3ได้ไหม คำตอบคือได้นะครับแล้วก็คูณกับ5ทั้งหมดยกกำลัง61แล้วจากนั้นผมค่อยกระจาย เลขชี้กำลัง61ไปนะครับได้ นะครับลบ2ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง61คูณกับ5ยกกำลัง61นี่ครับ เลขยกกำลังซ้อนกันแบบนี้สามารถทำได้เลขยกกำลังซ้อนกันแบบนี้สามารถทำได้ครับ สามารถนำมา คูณกันนะครับคูณกัน ลบ2ยกกำลังอะไรเอ่ย183ถูกไหม แล้วก็คูณกับ5ยกกำลัง61จบแค่นี้นะครับก็จะสามารถเปลี่ยน ฐานให้อยู่ในรูปเลข ยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบครับตอบ ซึ่งจริงๆแล้วข้อนี้สามารถตอบได้หลากหลายแบบมากเลยนะครับ สามารถตอบได้หลากหลายแบบมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีลบอยู่ด้านหน้าแบบนี้แล้วเลขยกกำลังแต่ละตัวมีฐานเป็นเลขมีเลขชี้กำลัง มีเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่หมดเลยนั่นหมายความว่าเราสามารถยัดลบเข้าไปข้างในฐาน ตัวไหนก็ได้นะครับตัวไหนก็ได้ นะครับเพราะนั้นแต่ว่าคุณครูขอตอบแบบนี้ไว้เลยนะครับ ก็จะเป็นลบของ2ยกกำลัง183คูณกับ5ยกกำลัง61นะครับถือว่าข้อนี้เป็นข้อที่สนุกน่าดูนะครับเพราะว่ามีกระบวนการทำที่หลากหลายแล้วก็ ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ลองศึกษาดูนะครับทั้งความรู้เก่าและความรู้ใหม่เนาะความรู้เก่าเปลี่ยน40ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับเลขยกกำลังที่เลขชี้กำลังซ้อนกัน ให้เอามาทำอะไรกันแบบนี้นะครับไปดูดีๆนะ ไปครับไปต่อที่ข้อสุดท้ายครับข้อที่17ข้อที่17นะครับ 9b ยกทั้งหมดยกกำลัง3หารด้วย 3a ทั้งหมดยกกำลังลบ2เมื่อ a และ b นะครับเป็นจำนวนใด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  ใดๆนะครับและ a ไม่เท่ากับ0 a และ b เป็นจำนวนใดๆและ a ไม่เท่ากับ0นะครับทำอย่างไรอันนี้ต้องค่อยๆทำครับค่อยๆทำด้านบนนักเรียนสามารถใช้สมบัติเลขยกกำลังที่ผ่านมาในการกระจาย กำลัง3เข้าไปได้ด้านล่างเช่นกันครับกระจายลบ2เข้าไปได้เพราะฉะนั้นมาทำทีละสเต็ปกันนะครับ 9b ทั้งหมดยกกำลัง3หารด้วย 3a ทั้งหมดยกกำลังลบ2กระจายอะไรเข้าไปครับกระจาย3เข้าไปถูกไหมก็จะกลายเป็น9ยกกำลัง3กระจาย3เข้าไป คูณกับ b ยกกำลัง3นะครับแล้วก็หารด้วย กระจายอะไรเข้าไปกระจายลบ2เข้าไป ก็จะกลายเป็น3ยกกำลังลบ2แล้วก็ a ยกกำลังลบ2เท่ากับยังไงต่อครับทีนี้เด็กๆก็จะเห็นแล้วว่าครูครับครูครับครูครับ9ไม่ใช่เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ เห็นไหมครับจากเลขยกกำลังน่ารู้เด็กๆน่าจะทราบนะครับ9เปลี่ยนเป็น3กำลัง2ได้ครับแล้วก็กำลัง3 b กำลัง3ส่วนด้วย3ยกกำลังลบ2 แล้วก็ a ยกกำลังลบ2นักเรียนมีพื้นที่พอนักเรียนเขียนต่อลงไปเลยนะครับแต่นี้คุณครูขอแบ่งแล้วกัน นะครับขอแบ่งจะไม่ขึ้นหน้าใหม่ เท่ากับ เลขชี้กำลังทำไมกันครับซ้อนกันใช่ไหมเลขชี้กำลังซ้อนกันให้นำมาคูณกันก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง6 b ยกกำลัง3ส่วนด้วย3ยกกำลังลบ2 a กำลังลบ2ทีนี้ครับเด็กๆดูคู่นี้ครับ3กำลัง6 3กำลัง6กับ3กำลังลบ2มันทำอะไรกันอยู่ มันหารกันอยู่ถูกไหมครับมันหารกันแสดงว่าอะไรแสดงว่าเราสามารถ นำเลขชี้กำลังมาทำอะไรได้ครับ มันลบกันได้ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง6ลบกับลบ2 b ยกกำลัง3ส่วนด้วย a ยกกำลังลบ2ข้างล่าง นะครับก็จะเท่ากับอะไร3ยกกำลังครูขอบวกในใจนี้นะครับลบชนลบกลายเป็นบวก3บวก2เอ้ย6บวก2 8ก็เป็น3ยกกำลัง8 b ยกกำลัง3ส่วนด้วย a ยกกำลังลบ2นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ได้แล้วตอบได้แล้ว ตอบอะไรครับ3กำลัง8 b กำลัง3ส่วนด้วย a ยกกำลังลบ2นะครับแบบนี้เนาะถ้าไงก็อย่าลืมไปทบทวนความรู้แล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับจะได้เก่งกาจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเรียนเรื่องอะไรนั้นแล้วพบกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ